เข้าสู่ฤดูกาล หว่านข้าวเต็มโตแล้วค่ะ
ฉลองหว่านข้าวแล้วเฮาเนาะมาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้ ปูสิพาพี่พาน้องมา หว่านข้าวเนาะค่ะ เข้าสู่ฤดูกาล หว่านข้าวเต็มโตแล้วค่ะ มือหว่านข้าวค่ะเฮ็ดหยังน้อ
สวัสดีครับ
<laughs> คือเตรียมพร้อมแท้
เตรียมพร้อมแล้ว
เออใส่เบิ่งดู ข้าวที่เราสิหว่านมื้อนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะ
อันนี้
โอ้เตรียมพร้อมแรง
ไปลุย ไปมาจะทำผล
<laughs> ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยค่ะมื้อนี้เราลุยงานแต่เช้าเลยเนาะ ฟังทางพู้นน้องสาวกับพ่อเนาะค่ะ หว่านได้ไร่หนึ่งแล้วแม่นบ่ตาน้อย <laughs> น้องเหมียวตาน้อยค่ะ <laughs> หญิงแกร่งหญิงเหล็ก <laughs> พ่อตา
อืม
เป็นจั่งใด
เออพออยู่ล่ะลูกเอ้ย
โอ้คือใส่หมวกเท่แท้มื้อนี้
เท่ตัวคนเท่แต่เก่า
คนเท่แต่เก่า <laughs>
สองเฒ่าเฮ็ดหยังนั่นฮะ
โอ้ย
อู้คือโลนหลายแท้
เหียสร้างมันเหียสร้างมันสิเก็บเอาดอก มันก็ล่นแน่เดี๋ยวนี้มันสุกแล้ว แล้วก็สู้
บ่มันสุกแล้วคนดึงมันก็หลุดอยู่
หน่วย
ปกติค่ะบักขอเนาะ
โอ้ย
ไปเจ้าว่าอันกำจะให้มันเหียเจ้าว่า
เอาเดี๋ยวจะฟ้องหาแม่ที่ร้านเอาขึ้นเอาขึ้นเก็บเอาไหม
เอา
โอ้ย
เอานี่เก็บเอางาม่วนนี่บันเจ้าพูดเจ้าเอาถึง
ซิมอะไรยายอะ
ไม่ซิมแล้ว แบบ
ซิมให้ลูกบ้างเนี่ย
นั่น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  นั่นเนื้อมัน
ซิมยายหวานตาบ่
แซ่บ หืม บ่ได้หวานตาหวานอีหลี
พอว่าสันแล้ว
หวานอีหลีหวานอีหลี มะข้อตัวนี้มันแซ่บ
อ้าว ขึ้น ไปเก็บบักขอให้แม่เฒ่าไปขายค่ะ
แดดแอนนอก เด็กที่เมืองอะแบบให้ไปที่ว่า เอาถุงหนึ่งก็ได้
มันเสียบนี่แม่
เออบ้านนี้
นี่นะ
เกลือกระสอบ เตรียมพร้อมแฮงเนาะ
โอ้แซ่บ น่า ส้ม พอกินส้มพ่อ
เอาเลยเอา
แซ่บ
โอ้ยบ่ซีมันก็ สุกแล้วบ่ลูก
หวานยังเหรอ
อ้อ
หวานคือหยังนี่ หวานคือหยัง
โอ้สุกดีตัวเนาะฮะ สุกดีส่วน แซ่บตัวละ
กินยังไง
แซ่บตัวลูก เป็นยาเลย ได้เดือดได้ร่มมั้ง
ได้เดือดได้ร่มครับ ไล่ออกทางดาก
ทุกแนวต่ำพอว่าเนาะ
มันคือหมักหน่อยผมบอก
เอ๊ะ
ต้นมันเฒ่า
นั่นสุกดีอยู่พอว่า
แบบ
เป็นยาผม
ของโปรดเพิ่น
บ่สิเศร้า
แสบไปเรื่อยได้ดูเลย
เศร้าบ่ได้บ่เฒ่า ฮะ
เรียบร้อยแล้วที่
เรียบร้อยแล้วบ่เฮาวันนี้
เรียบร้อยแล้วที่
โอ้ เอาว่านี่เสร็จสิ้นละ ภารกิจ หว่านข้าวเฮา แต่ว่าผู้ เจ้าหน้าที่แผนก ปั่นเนาะค่ะก็สิปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ปั่นเพื่อที่จะ กลบเม็ดข้าวเฮาเนาะค่ะคันบ่ปั่นมันก็สิบ่เกิดค่ะ อะ บาดนี้เฮาก็สิ ไปคิดหาเมนูแซ่บเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> หว่านข้าวแล้วล่ะบาดนี้
ไม่มีสุด
เฮ็ดหยังล่ะเฒ่าคิดว่า
ไปเดี๋ยวขับไปเบิ่งต่อ
<laughs> ข้อยมอบหมายให้เจ้าเด้อ <laughs> สบายใจแล้วเนาะหว่านข้าวแล้วล่ะ
สบายตัวบ้านเขาเดียว สบายกูท่านในบ้าน
<laughs> ไปเฮาเมื่อ
โทษเท่มากนี่ก็ได้ดอก
เอาใส่สอเข้าไปเลยเด้อครับ
เตรียมพร้อมเลย ตัวใดดี
เจ้าเบิ่งพนักงานอันนี้เจ้าที่ละเท้า
เตรียมพร้อมเลย
<laughs> ถาตะครุบได้นี่โดยเฉพาะตัวดำๆนี่
เยอะเลยแล้วโค
มันคุบไว้แท้เด้ <laughs> ลิชชี่ยัดเข้าไป
หยุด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  โอ้ย ได้กินวะนี่
เท้า มันสิได้กินอยู่นี่
หยุดเลยโลโก้ เบิด
ไปฮะ
ไป หยุด มามา เดี๋ยวมึงอยู่ยังกู
โลโก้น้ำลายไหลเว้ย อัปเดต น้องข้าวโพดคนสวยเนาะค่ะ ให้พี่อำเพียนเบิ่งเนาะข้าวโพด แดงจึ้งครึ่งค่ะใหญ่ไวแห้งเนาะ อายุประมาณ3 เดือนกว่าๆเกือบ4 เดือนค่ะ ขุ่นแห้ง
เก็บผักอีเลิศครับ
มันอันนี้พอ มันมีแต่ใบประมาณนี้แหละ พอบ่ซ้ำนี่
แล้ว แล้วสมัครเอา
หลายแล้วล่ะเนาะ เอาผักยังอีกอ่ะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ไป
ต้นใบมะกรูด ต้นใหญ่เลย
เด็ดเอาเนาะเฒ่าเนาะ
เด็ดเอา
ตัวนี้เอาไปใส่เป็นเครื่องแกงตั่ว แม่นอยู่บ่
เอาใส่ให้มันหอมเลย
อ๋อ ไป
ไปครับบ้านเฮาเมียบ้านเฮา
เฮ็ดหยังเฒ่าตั้มมื้อนี้
เฮ็ดอยู่
<laughs> โยยเป็นหยังต้องเฮ็ดปากจั่งซั้นนำ
จักคันภาษาไทยจักสะกดจั่งใด จักเขียนจั่งใด
หอยอโอยอโยยบ่แม่นบ่แม่นบ่ ค่ะเป็นเมนูของทาง อีสานตอนบนเนาะค่ะ ทางอุดรทางสกลพู้นล่ะเนาะ
เครื่องพะโล้
โขลกเครื่องพะโล้ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ
เครื่องพะโล้ครับ
สองถุงเลยบ่เฒ่า
สองเลย
โอ้ย สุดฝีมือเลยเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ยกินได้บ่
มื้อนี้เฮ็ดให้ทุกคนเลยเด้อมื้อนี้กิน ข้อยลุ้นนำเจ้าแรงเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> หยัง
อีหลี <laughs>
รุ่นมันสิกินได้บ่ติ
เออ ลุ้นว่ามันสิกินได้บ่ เครื่องเพิ่นแบบแน่นๆเลยเนาะ อันนี้ค่ะ เป็นเครื่องในเนาะ เครื่องในนี่เอาไว้ท่าเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
ก็มี ถั่วค่ะ ถั่วคั่ว หน่อไม้ค่ะ แล้วก็ พริกไทยสดเนาะค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ โอ้เยอะแยะเลย
เครื่องหลาย อันเฮ็ดอยู่ในเครื่องหลาย
เป็นตาแซ่บอยู่เครื่องหลาย ก็เคยกินตั้งแต่ตอนอยู่อุดรเนาะ อยู่อุดรส่วนมากสิเป็นน้องอ๋องที่เฮ็ดสู่กินเนาะ ช่วงที่เราไปเหมาสาค่ะ อันนี้คือ พริกแกง
แกง
เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะค่ะ
อืม
ใส่เกลือค่ะ
อย่าฟ้าวใส่หลาย
<chuckles> มันสิเค็ม
ชิมเบิ่งก่อน บ่นี่เราค่อยไปเติมในหม้ออีกทีหนึ่ง
ซอสหอยนะคะ ผงนัวเนาะ
นี่ก็อย่างละนิด
โอ้ ถ้าแม่นข้อยใส่หลายหลายโลดแหล้ว ตัวนี้มันจั่งแซ่บ
ซอสฝาเขียว
อืม
น้ำปลาอีกนิดนึง รสดี
<laughs> ใส่หม้อแม่นบ่
มันสิเหี่ยลงดินคันบ่ใส่หม้อ
ผักชีก็มีเด้อเฒ่า
ไป
โอ้ จั่งใดต่อบัดนี้
ไว้ข้างไฟแล้วก็คั่วก่อน ว้า
โอ้โฮ หอมแรงเฒ่า
โอ้หอมว่ะ ชิมก่อน นะ
เรียบร้อย
ปรุงเลย
มาบัดนี้เราสิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ พริกกี กระเทียมกี
พริกกีกระเทียมกี
ลุยเลยเชฟ ตอนนี้สมาชิกก็มากดดันละ <laughs>
ถั่วดิน ใส่ไป
ถั่วดินเนาะบ่ใส่หลายซั้นบ่
บ่ บ่ใส่ไป
ข้อยละว่าใส่หลายคือมันจะแซ่บ ใส่ตับลงไปเนาะ เราต้มสุกแล้วค่ะ กับเลือด ป้าเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านเราบ่เคยกินโหย
บ่แม่นบ่เคยกินแต่ชื่อมันก็ยังบ่ทันได้ยิน
<laughs>
แต่ว่าด้วยหน้าตาเนี่ยคือป่นจิโปมแฮงเด้อ
มันปุ๊บ
สีสันคือป่นจิโปมแฮะ
เออคือป่นจิโปม
เอาใบผักบัวโรยหน้าเป็นคนที่โปมเลย
<laughs>
แต่ว่ารสชาติมันเครื่องหลายอีหลียอมรับอยู่ว่าเครื่องหลายแรงกิน
อืม
คือกับข้าวภาคใต้ <chuckles>
เดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนเนาะค่ะ
ตรงนี้สงสัยว่านี่คืออะไร คำว่าโหยนี่เป็นชื่อเมนู
เทใส่ผ้าขาวเลยเนาะ
อืม บ่ย้อยๆบัดนี้
โย้ยๆ
<laughs> พ่อก็บ่เคยเทื่อใดเลย
เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เมนูโย้ยเฮาค่ะ
ย้อย
อิหยังล่ะเก่ง
โย้ย
โอ้ย้อย
โหย
<laughs> เฮาเทใส่ผ้าขาวเลยเนาะ
กิน
ย้อยย้อย มาเด้อ
มัน
นี่ค่ะ
หามเอ้ย
มีกลิ่นพริกไทยเนาะ ไม่ได้บ่
ผักเฮาก็สิมี
พริก ไทยพะโล้
ผักกาดขาวเนาะค่ะ
อืม
ผักสลัดค่ะ แล้วก็ ผักคุณเลิศเนาะค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีเส้นค่ะ เป็นเส้นหมี่เนาะ ฟังทางพู้นมีหยังนี่ กระเทียมกี กับบักพริก
อืม
อันนี้หน่อไม้สดบ่เอื้อย
<laughs> แม่น หน่อไม้เอื้อยสับมานี่ล่ะ เอื้อยต้มไว้
อื
เอา
เอามาลูกสละ
เข้ามาเข้ามาหามเข้ามา
กินมึงย้อยเบิ่งพอก็บ่
ยาย
แจกอาวุธ
พ่อย้ำมาหา
เคยคือกัน
เลย
หนูพี่
สละว่าแซ่บ
เรียบร้อยค่ะ เมนูฉลองหว่านข้าวแล้วเฮาเนาะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
กินข้าวแลงนำกันจ้า
มาเลยค่ะ
โย้ย โย้ย
มาครับมา
ครั้งแรก
โย้ยลูกเคยเฮ็ดโย้ย
เทื่อแรกเทื่อแรก
ครั้งแรกในชีวิต
เนี่ยบ่เคยอีกเทื่อ
เทื่อแรกที่เคยได้กินแล้วก็ได้ยินชื่อ
โย้ยโย้ยบ่เคยยินจักเทื่อ
ผู้เฮ็ดก็ครั้งแรกในรอบ10 ปีคือกัน
โชว์ฝีมือเทื่อแรกเลยเนาะบ่ได้เฮ็ดโดนละ
เสียบคือเก่าเลยลูกเอ้ย เสียบคือเก่านะลูกเอ้ย
แล้วก็ต้องกินกับข้าวหุงหอน
เป็นเหมือนเป็นเมนูกินเล่นเนาะ บางคนก็กินกับข้าวนั่นแหละ
เออเออ
นี่
ค่ะ
พ่อก็บ่เห็นคือกัน
สำหรับมื้อนี้เราโหยไก่เนาะค่ะ เมนูโหยนี่ก็
จ้ะ
บางคนเพิ่นก็ใช้เป็นเนื้อหมูเนาะ เป็นหมูสามชั้นก็ได้ เป็นเป็ดก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
พี่อ้ายคำว่าหยังคนอุดรบ่เพิ่นใส่เอิ้นบ่
ครับ
หรือจังหวัดใกล้เคียงหรือจั่งใด
ทั้ง มันมาจากสกลนี่ที่แรกเมนูนี่
โอ้
เขาเจ้าพาเฮ็ดมากับ ผู้เฮ็ดเขาเจ้าก็จำมาเรื่อยๆ
โฟมี่เรากินแบบแปะซะเลย แบบแปะซะบ้านเราน่ะ เอาผักขึ้นมาแล้วก็ จะเอาเนื้อไก่เอาอันนี้เครื่องมันใส่แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดนะลูก ทางอุบลกินแบบงงๆ <laughs>
บ่เคยนี่แล้ว
พ่อตา60กว่าแล้วก็หัวแต่เคยกินแม่นบ่ตา
มันเคยแหแล้วนี่
ได้ยินนำแล้วบ่
มันเงินจักเทื่อบ่เยอะๆเยอะๆ
โหย
มันอย่างนี้จักเทื่อ ลูกบ่เว้าพ่อบ่ฮู้เด้
<laughs>
ให้ลูกหลานเอาจานมาให้พ่อลูกที่อันมึงเอาอันเดียวก็พอ
อืม
อันนี้ครับ
เอาตัวนี้มาพ่อบ่
ก็ กินกับน้ำจิ้มกับผักมันก็แซ่บอยู่ค่ะ
เบิ่งพอลองก่อนพอกินกับข้าวแล้วหั่น
เอา เอาให้นำ
ใช้เดินบ่
อืม
มันบางน้ำตัวเป็นไง
น้ำซอส
สดเอาลูกสดเอา
น้ำซอส
เขาเอิ้นน้ำซอสหรือน้ำหยัง
โอ้โหไม่เหรอยังไงอะ
ร้าน
ก็พอได้คุยกับเขารู้เรื่องตั่วล่ะลูก บัดห่าใหญ่ไปไปเฮ็ดงานเฮ็ดการทางอื่น เขาคุยกันเรื่องโหย โอ้ ลูกเคยกินแล้ว
แต่ว่าใส่หยังเนี่ยหูบ่หลายหลาย
เฮ็ดบ่เป็น
เบิ่งพอชิม
มีผงพะโล้
เอาเนื้อใส่น้ำพอ
พริกไทยเม็ด
เดี๋ยว
ไทยสด พริกแกงอีก
เดี๋ยว
อืม <laughs>
เรียบร้อย แซ่บบ่ลูก พอกะทิ
พอตุ๋ยเลยพอ
มันตั้งใส่ ผักเอาอันนั้น
เดี๋ยวสิให้ลูกชายหล่า
ใช่ละสอนลูก
กินเบิ่งยุ้ย
ด้วย <laughs> โอ้คือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ลูกหล่ะ
วิธีกินย้อยแบบแปรซาบ้านเฮาเลยหำ
เอาน้ำจิ้มใส่ก่อน
อืม นั่นก็คือแห้งเว้ย เลย
<laughs> โอ้ยป่าหัวแน่ถอน เออใจเย็นๆ เป็นจั่งใดหำ
เบิ่งแต่ยกแต่มือก็ฮู้แล้วลูกเอ้ย
บอกว่าเดี๋ยวมันปาก
เว้าบ่ได้เลยลูกข่อยเต็มปากอาญะแต่กินคำใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะลูกมันจั่งแซ่บ
อืม แซ่บอยู่
ถ้ามักเผ็ดก็ยำบักพริกจี่ใส่เข้าไปอีกกับกระเทียมจี่
แซ่บอยู่ตำเลยพ่อก็เคยที่แรกคือกันนี่
เคยแถลกอยู่แต่ว่าก็แซ่บ
อืมแซ่บ หอม
หอมเครื่องอันนี้ไหมเนาะ
เครื่องหลายแท้เนาะพ่อเนาะ
อืม เครื่องมัน พี่แต่บ่เห็นตอนไก่ที่มันจักสิตอนหยังเนี่ยตอนไก่
โยย
อันนี้ตอนใจตอนที่ดำๆไปไง
พ่อใหญ่ข่อยตาบ่ดี
บ่
โยยฮอดกูมื้อนี้
จักตัวใดตอนไก่จักตัวใดหยังว่าซั้น
ยังพากันสะกดบ่ถูกอยู่เดะจัก
จังว่าพ่อว่า
สะกดจั่งใดคำว่าโยย
ถามนักเรียนมึงดูโยยนี่
ถามบักสลากับบักสลา
โยยสะกดแนวใดพ่อมี
สระโอ หอหีบ ยอยักษ์
สองตัวบ่ยอยักษ์ ป้าคิดว่ายอยักษ์มันต้องมีสองตัว
ยอ คันยอยักษ์ตัวเดียวมันสิเป็นโหย
อืม อืม
แม่น
สระโอ หอหีบ ยอยักษ์ ไม้จัตวาแล้วก็ยอยักษ์
อืม
อ๋อ
อืม
ยอยักษ์สองตัว
ยอยักษ์สองตัว
แม่น ดับเบิลยอ
ค่ะบัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ